พญานาคเจ็ดเศียรสององค์
อ๋ออยากให้สร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์นะครับ
สององค์ เสร็จพร้อมกันเรียงกันซ่องล่องนั่นน่ะนั่นแหละปัญหาของมันน่ะ
อ๋อสร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์
เลี้ยงกันซ่องล่องแล้วพร้อมกัน
เรียง เรียงกันสองรองแล้วพร้อมกันนะครับ
นั่นแหละปัญหามันอยู่ตรงนี้ตรงอื่นบ่ต้องไปยุ่งดอกเอาตรงเดียวเนี่ย
อ๋อ อ๋อเอาตรงพญานาคนี่นะครับเนาะพญานาคเจ็ดเศียรนี่นะครับเนาะ
เอาตรงนี้ไปนอนตีตะแคงตีตีลังกาตีเข้าไปตรงนี้แหละ
อ๋อครับ
เฮ็ดจังไหนมันสิได้เงินน่ะเอาตรงเดียวเนี่ย
ครับอ๋อพญานาคเจ็ดเศียรนะครับเนาะ
สององค์
สององค์เรียงกันซองรองนะครับเนาะ
แล้วพร้อมกัน
แล้วพร้อมกันนะครับ
เนี่ยนะเอาแค่นี้
อ๋อเอา
อย่างอื่นก็ให้ปู่เราเว้าเล่นเว้าหัวไป ฟังไป
อ๋อ ฟังไปนะครับเนาะ
อย่าไปจับมาหลายลอตเตอรี่นั่นนะ
ครับ
มันจะบ่มีเงินซื้อเลข
ครับ
จ้าออกจนหมดแล้วเด้บ่ได้เห็น
แม่
เอาเนาะค่ะ
แม่ตีเป็นตัวใดเนาะครับไอตัวเลขไอ
โอ้ยยังว่าแม่ฝันบ่ดีแม่ก็บ่ตีแล้ว
พญานาค
อ๋อนะครับก็จะ
แม่ฝันบ่ดีงวดนี้
อ๋อฝันบ่ดีแมันบ่ครับ
จ้ะฝันบ่ดีคือว่า เพิ่นว่ายังบ่ได้เลี้ยงปู่ฮ่องเต้นำพ่อยังบ่ได้ขายเลย
อืม อืม ครับ
พ่อก็ยังบ่อิ่มบ่หยังเลยสิให้สิถามแต่พ่อพ่อก็บ่บอกแล้วเราว่า
ครับอ๋อ
พ่อก็บ่บอก
พอ
ใจเย็นๆแต่ว่าใจเย็นๆแต่ว่าสมพรน่ะบ่มั่นใจ
พอกับบ่บอกนะครับ อ๋อคือ
เพราะว่าสมพรฝันบ่ดี
อ๋อคือแม่สมพรฝันบ่ดีนะครับก็เลยบ่มั่นใจนะครับ
จ้า บ่มั่นใจ
อ๋อบ่มั่นใจ
เอาไว้ไปเล่นงวดหน้าเถอะไปงวดนี้ยอมๆไว้แน่เด้อ
ครับ
มันบ่ถูกสองงวดติดกันดอกเด้
ครับ
มันสิเบิดเงินเอาเก็บไว้ซื้องวดหน้าเอาจักตืมอีกตืมนึงบัดนี้
ครับ
เอาให้ดังเลยอีกตืมนึงเนี่ย
เอาให้ดังเลยนะครับแม่เนาะ
เอาให้ดัง
ครับผมก็
แต่ 17นี่ก็ยังอู้มีแฮงคนโอนเงิน
อ๋อมีแห้งคักนะครับ
มีแฮง มีแฮงมีแฮงแบบว่าปู่เราสิสร้างอิหยังเราจะได้เฮ็ด
ครับ อ๋อปูแล้ว
มีแฮงหลายหลายขอบคุณขอบคุณทุกคนเลย
ครับ ครับ
เพิ่นเห็นสมพรเพิ่นก็ดีใจดีใจสมพรก็ดีใจ
ครับ
สมพรก็บ่แม่นนางเอกดอกเนาะก็ว่าถ้าปู่บ่เบิ่งปู่บ่หลีโตนสมพรก็บ่ได้คือกัน
ครับ ครับ
อันนี้เป็นบารมีปู่เด้อ
ครับผม
สมพรน่ะก็เป็นแค่ เพิ่นหลีโตนคนนึง
ครับ
ถ้าปู่บ่หลีโตนแล้วหมด
ครับ
ก็ยังดีได้แบ่งปันเนาะ
ครับผม
ได้แบ่งปันโอ้ย
ครับ
ให้ FC ที่เพิ่นเบิ่งน่ะร่ำรวยร่ำรวยงวดนี้ก็เบาๆอย่าเพิ่มเอาหลายใจเย็นๆไว้ซื้องวดหน้า
ครับ ครับ
ถ้าจะซื้องวดนี้ก็ตีอันเดียวนั่นละ
อ๋อให้ตีอันเดียวก็คือพญานาคเจ็ดเศียรนะครับเนาะ
อันเดียวนั่นแหละ จ้าสร้างแล้วพร้อมกันสององค์เลี้ยงกันซองรอง
พญานาคเจ็ดเศียร ครับผม
ไอ้ซองรองนี่ตีแบบไหนก็บอกมาแน่เด้อ
ครับอันซองร่องนี่นะครับคุณแม่
เป็นคู่
จ้า
เนาะ
อะไรเป็นคู่
ซองรองเนี่ยเป็นแบบไหนซองรองมันเป็นจังไสยังว่าสมพรก็ตีอยู่หลายมือเลยเด้
ซองร่องนี่ ครับ ครับ
จิคันว่าจะเอาใส่ว่า77 มันก็บ่คือนะเพราะปู่บอกมันสิออกง่ายแท้77นี่มันบ่แม่นเด้
ครับ อ๋อครับ ครับ
มันบ่แม่นปู่เด้
อ๋อครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ปู่เราก็ต้องมี ลีลาจักหน่อยแหละแล้วบ่ง่ายขนาดนั้นดอก
ครับ ครับครับ
ตีกันยันวินพุ่นละเบิดประเทศไทยนี่
ครับ
ตีจั่งใดก็ตีเอาแล้วก็ฟังคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ
อ๋อครับ
ปู่เราก็สิเว้าแปลซัดขึ้นซัดขึ้น
ครับ
คือ17กับ15น่ะเห็นบ่พอเวลาจะแปลพอใกล้ๆมือมันจะแจ้งออกเอง
อ๋อครับ อ๋อ
ซุ้มที่แจ้งนี่ก็ตาแจ้งงาวคือกันน่ะ
ครับ
งาวก็เฮ็ดไดแล้วมันเบิดไปหลายแล้ว
ครับ
ถีบทรงซั่นตัว
ครับ
เอาเท่านี้เด้อเท่า
อ่า
จ้าจ้า
นี้เด้อ
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับ
คุณแม่ค่ะ
จ้าจ้า
ครับผมครับผม